สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆช่อง Malila Story ทุกท่านนะคะเอ่อเราก็ไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้วเนาะ วันนี้นะคะมารีก็ว่างได้มาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมารีจะชวนเพื่อนๆไปทำสูตรกล้วยน้ำว้าหมักน้ำผึ้งหรือเรียกชื่อว่ากล้วยน้ำว้าดองน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ และเพื่อนๆพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยก็จะมีประโยชน์หลายอย่างอย่างเช่น กล้วยน้ำว้าที่ดิบหามเนี่ยก็จะมีรสชาติฝาดใช่ไหมคะซึ่งรสชาติฝาดเนี่ยก็จะไปช่วยบรรเทานะคะ อาการท้องเสียที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนั่นเองนะคะ เนื่องจากสารเทนนินในกล้วยน้ำว้าดิบหรือหามเนี่ยจะมีสรรพคุณนะคะ ไปช่วยการหดเกร็งของลำไส้ และช่วยบรรเทาอาการท้องเสียได้ค่ะ และถ้ายิ่งเราเนี่ยนะคะ เอากล้วยน้ำว้าไปรวมกันกับน้ำผึ้งนี่นะคะ ประโยชน์ก็จะเพิ่มทวีคูณมากขึ้นค่ะ เขาบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะอย่างดีแถมยังช่วยชะลอวัยได้ด้วยนะคะสำหรับตัวมะลินะคะ ก็อายุนะคะ สามสิบสอง แล้วก็เป็นวัยกลางคนแล้วเนาะก็เลยอยากหาวิธีนะคะ ที่จะมาบำรุงร่างกายของตัวเองมะลินะคะ ก็ไปเจอสูตรนี้นะคะ เขาบอกว่ากล้วยน้ำว้าดองน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานะคะ แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะมะลิก็เลยทดลองนะคะทำรับประทานดู และในยุคนี้นะคะ สุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญ และคนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น แน่นอนนะคะว่าไม่มีใครอยากแก่หรอกใช่ไหมล่ะคะ แต่เราก็ไม่มีใครหนีพ้นความแก่ไปได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ หลายๆคนนะคะ ก็เลยหาวิธีที่จะให้ตัวเองดูดีและอ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่เสมอ ซึ่งเจ้ากล้วยน้ำว้านี่แหละค่ะที่จะช่วยเราได้ กล้วยน้ำว้าที่อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย ยิ่งเราเอามาหมักกับน้ำผึ้งเนี่ยประโยชน์ก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ สูตรนี้นอกจากจะช่วยชะลอวัยแล้ว ยังเป็นยาอายุวัฒนะอย่างดีเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมารีไปรับชมวิธีทำกันเลยนะคะไปความโชคดีของบ้านเราอย่างหนึ่งก็คือการมีกล้วยน้ำว้าให้กินนี่แหละค่ะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้านะคะ เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย และยังหากินง่าย ราคาก็แสนถูกอีกต่างหาก ที่สำคัญนะคะ กล้วยน้ำว้าสรรพคุณของเขาก็ใช่ย่อยเลยนะคะ ยังช่วยรักษาโรคบางชนิดก็ได้ บรรเทาอาการเจ็บป่วยก็หลายอย่าง ส่วนสาวๆนะคะ ที่อยากบำรุงผิว ผม เสริมความงาม กล้วยน้ำว้าก็จัดให้ได้เหมือนกันค่ะ ว่าแล้วนะคะ เรามาทำสูตรกล้วยน้ำว้าหมักน้ำผึ้งกันเลยดีกว่านะคะ และขวดโหลแก้วที่ใช้ดองน้ำผึ้งเนี่ยมะลิก็ได้ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตากแดดไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะเน้นความสะอาดหน่อยนะคะเพื่อนๆและขั้นตอนนี้มะลิจะใช้ถุงมือเพื่อที่จะกันไม่ให้ยางของกล้วยติดมือค่ะ เพื่อนๆจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะเรามาเริ่มเด็ดกล้วยออกจากหวีก่อนนะคะ และในครั้งนี้เราจะใช้ผลกล้วยน้ำว้าที่สุกกลางๆนะคะ เพื่อนๆในการทำการหมักหรือว่าดองน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ และวิธีทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำกล้วยน้ำว้าสุกมาหั่นเป็นแว่น ใส่ขวดโหลแก้วขนาดไหนก็ได้ให้เกือบเต็มโหลเลยนะคะ และเทคนิคในการหั่นนะคะ เราจะไม่ให้เนื้อกล้วยสัมผัสกับอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราป้องกันไม่ให้มีเชื้อราหรือว่าเชื้อแบคทีเรียติดกล้วยลงไปในขวดโหลนะคะ เราต้องการแค่เนื้อกล้วยลงไปแบบนี้เป็นเนื้อกล้วยที่บริสุทธิ์ค่ะ และขั้นตอนการหั่นก็ระวังมือกันด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำการหั่นเนื้อกล้วยแบบนี้ให้เกือบเต็มขวดโหลเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะมะลิจะใช้น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าย้ำนะคะต้องเป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าน้ำผึ้งแพงเกินไปหรือว่าเพื่อนๆหาน้ำผึ้งไม่ได้นะคะ สูตรนี้นะคะสามารถหมักด้วยน้ำตาลทรายแทนน้ำผึ้งก็ได้ โดยการต้มน้ำตาลทรายสามขีดกับน้ำหนึ่งลิตรให้เดือดนะคะ แล้วทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นนำมาเทใส่ขวดโหลที่บรรจุกล้วยน้ำว้าหนึ่งกิโลกรัมไว้ หมักเวลาเท่ากันกับสูตรใส่น้ำผึ้งเลยค่ะ และหากเราหมักไว้จนได้ที่แล้ว น้ำจากการหมักจะเปลี่ยนไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย และปริมาณของน้ำตาลจากกล้วยและจากน้ำผึ้งก็จะกลายเป็นรสเปรี้ยวๆนะคะ จากกรดด่างที่มีความสมดุลต่อร่างกาย และกินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนอนได้เลยค่ะ กล้วยดองน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรตำรับยาหมอพื้นบ้าน ที่เป็นยาอายุวัฒนะ ซึ่งช่วยบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย และบำรุงผิวพรรณของเราด้วยค่ะ และในการทำครั้งนี้มะลิใช้น้ำผึ้งสองขวดนะคะเพื่อนๆ เทน้ำผึ้งลงขวดโหลให้เกือบเต็มเลยนะคะ ซึ่งกล้วยที่เราหั่นลงขวดโหลเนี่ยนะคะ ก็จะมีความเบากว่าน้ำผึ้ง เวลาที่เราเทน้ำผึ้งลงไปนะคะ กล้วยก็จะลอยขึ้นมา เพื่อนๆสามารถหาไม้นะคะ ซึ่งเป็นไม้ลูกชิ้นเนี่ยมายันไว้ได้ แต่ว่าครั้งนี้นะคะมะลิจะใช้ช้อนกดเอาค่ะ แบบนี้นะคะ และกระบวนการหมักของเรานะคะ เราก็จะหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนเป็นต้นไปค่ะ คือเมื่อไหร่นะคะ ที่น้ำผึ้งใสเราก็สามารถตักมารับประทานครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนอนได้เลยค่ะ และเมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้วางขวดโหลแก้วไว้ในที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเท เมื่อผ่านไปสองวันนะคะ ให้เพื่อนๆมาเปิดดูจะพบฟองจากยีสต์ที่อยู่ในกล้วย และอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ให้หมักต่อไปอีก สามถึงสี่ อาทิตย์ หรือจนกว่าจะได้รสชาติที่ต้องการ ยิ่งหมักนานเท่าไหร่นะคะ รสชาติก็จะยิ่งเปรี้ยว และถ้าหากว่าน้ำผึ้งใสนะคะ เราก็สามารถตักกินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะหลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนได้เลยค่ะ และคลิปวิดีโอนี้นะคะมาริก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันอยู่ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าคำแนะนำอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และวันนี้มาริก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ